ทราบเหมือนกันนะครับ
อ๋อตกจากตรงนี้ใช่ไหม
ต้องต้องไปถามอ่ะครับ ผมเป็น เนี่ย เนี่ย คนดูถ่ายตัวนี้ไว้
อ๋อลง
ถ่ายไอ้นี่กันชนรถมัน
อ๋อ อ๋อลงไปตรงนี้เลยเหรอ
นี่คือลงไปดีเหรอ ใช่ มีรอยกระแทกไหมอะ เหมือนว่ามีนักข่าวเฟซบุ๊กอะเขาถามอยู่ ไอ้แต่แต่ตอนนี้มันไม่มี รอยกระแทกเลยแต่ไอเนี่ยมันขาดอยู่
อืม
ไอ้นี่บันไดป่ะเนี่ย
รถยี่ห้ออะไรอะพี่รู้ปะ
อันนี้เหรอ
ช่วงที่ว่าก่อนก่อนที่รถจะตกน้ำอะคือ เขามาแก่ดีคุณรู้ไหม
ตอนที่ผมเห็นรถมันลอยมาแล้วนะ
อืม
มันชนแล้วรถมันลอยมาผมเห็นอยู่ฝั่งคนขับอ่ะมีคนหนึ่ง
มีคนหนึ่ง
ครับแต่ตอนที่วิ่งมาผมก็ไม่รู้ว่าเขาติดรถกันมากี่คนแต่ตอนที่รถหล่นลงน้ำแล้วอ่ะฝั่งคนขับมีคนหนึ่งติดไปกับรถ
โอ้แต่คือยังไม่ออกยังออกมาได้ใช่ไหม
ครับ
ออกไม่ได้ปิด
ออกไม่ได้
โดดปิดแล้วแล้ว
อืม
แล้วเขาเขาไม่ได้สติเหมือนคออยู่เงี้ยแล้วรถมันก็ลอยลอยมาผมก็ยืนอยู่เนี่ยแล้วรถมันติดอยู่ฝั่งนี้นิดนึง
เห็นว่า หมดสติ
แล้วน้ำก็ดันลงไปเลยดัน
อืม อ๋อคือคือตอนนี้คือที่พี่เห็นเนี่ยคือรถ หลุดเขื่อนออกทะเลไปแล้วใช่ไหม
หลุด หลุดหลุดออกมาถึงนี่แล้วจมจมเนี่ยจมตรงประมาณเนี่ย
ผม ผมเห็นตอนที่ชนแล้วพุ่งแล้วก็เห็น
คนแรก
อ๋อเห็นคนแรกอ่ะเห็นยังไงนะพี่พี่เล่าให้ฟังหน่อย
คือตอนแรกผมตกปลาใช่ไหมผมตกปลาแล้วก็ผมได้ยินเสียงรถมัน
อ่า
มันเสียงดังอะตึ้งตึ้งตึ้งเงี้ยตอนแรกผมคิดว่ารถปูน
อืม ครับ
คิดว่ารถปูนวิ่งรถปูนวิ่งแบบว่า ฝุ่นมันฟุ้งเงี้ยไหม
ครับ
แล้วสักพักกับไฟไฟถนนมันดับดับยาวไปเลยเห็นไหมพี่เห็นไฟไหมไฟนีออนเนี่ยมันดับยาวปุ๊บเฮ้ยผมก็แปลกใจทำไมไฟมันดับผมก็จะเงยจะเงยคอมาดูว่ามันมีมีฝุ่นฝุ่นตรงนั้นมันกระจุกเดี๋ยววะ
อืม อืม
พอผมแงะไปที่ที่ตรงน้ำอะตรงคลองก็เห็นเห็นรถผมเฮ้ยรถนี่ว่าผมเลยตะโกนเรียกพี่พี่รถตกผมวิ่งไปเลยวิ่งไปที่ที่รถอะ
อืม
พยายามส่องไฟในรถแล้วพยายามเรียกพยายามแล้วก็ไม่มีตอบสนองแล้วผมก็
อืม
มาตามพี่พี่ออกมาดูดักนี้มันออกนี้
อืม
แต่พี่เขาเป็นคนเห็นคน
อืมแต่แต่เราที่เราเห็นนะเราเห็นคนไหม
ผมไม่เห็นคนเพราะว่าเพราะว่าท้ายอะท้าย หัวมันไปทางนี้
อืม
ท้ายทางนี้ผมแต่ผมไฟส่องดูแล้วมันไม่ไม่เจอ
มันหมดสติลอยอย่างเงี้ย
เป็นรถยี่ห้ออะไรพอรู้ไหม
เป็น
เป็นกระบะสี่ประตูสีออกบอลบอลแต่ผมไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่า
สี่ สี่ประตูนะ
เป็นรูปร่างคนอ่ะนั่ง
รุ่นยี่ห้ออะไร
แต่สี่ประตู
นั่งอยู่
น่าจะสี่ประตูครับสี่ประตูหรือไงนี่แหละ
ของคนขับอ่ะ
ทะเบียนสามสี่ห้า
พี่พี่มาตกปลานานยังอะแต่กี่โมงอะ
คนแล้วมันไม่ได้คว่ำพี่มันก็มันก็ลอยมาแบบ
ผมมาประมาณ หกโมงทุ่มหนึ่งอะ
อ่าเห็นเห็นช่วง
ประมาณประมาณสองทุ่มนิด
ค่อยๆมาค่อยๆมา
เห็นที่ตกประมาณกี่โมงอะ
แล้วมันก็จะมาติดตรงเนี้ย
ๆประมาณสองทุ่ม
สองทุ่มนะที่
พอพอพอชนปุ๊บผมวิ่งไปเรียกคนนี้แหละว่ามีคนไหมพอรถจะลอยมาเนี่ยผมถึงโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วน้ำก็ดันลง ลงไปปุ๊บจม
อืม